สวัสดีครับวันนี้มาชม พุทรากันบ้างนะครับ เป็นพุทราพันธุ์ หิมะขาวนะครับ แอดมินสั่งมาจากสวนลุงล้านนะครับ มี หิมะขาวนะครับมีราชาหิมะ นะครับแล้วก็ สายพันธุ์หยกขาวนะครับ ก็ทดลองเอามาปลูกเปรียบเทียบกันดูนะครับ สั่งมาประมาณ กลางเดือน กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็ติดลูก ทุกสายพันธุ์นะครับแต่ว่า หิมะขาวเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นลูก ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับขยายออกมานะครับเป็นลูกใหญ่มากครับ เนี่ยนะครับ สายพันธุ์หิมะขาวนะครับ โอเคเลยครับสายพันธุ์นี้นะฮะ ยังไม่ได้ตัด ที่งอกใหม่นะครับของตอป่านะครับ โอเคนะครับสามารถติดลูกใน นอกฤดูนะครับในช่วงหน้าฝนได้ นะครับสำหรับหิมะขาว นะ ก็สั่งมาจากสวนลุงล้านนะครับ สายพันธุ์ต่อมานะครับเป็น แดงอินเดียนะครับ แดงอินเดียเนี่ยยัง พัฒนาการของ ผลนะครับยัง ไม่ชัดเจนนะครับยังไม่เห็นสีแดงออกมานะครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก TikTok Shop นะครับ ก็เจริญเติบโตดีมากครับแดงอินเดีย โตเร็วกว่าเพื่อนนะครับ นะจนต้องเอาไม้มา ค้ำยันไว้นะครับ ต้นต่อมานะครับเป็น ราชาหิมะนะครับ ราชาหิมะเนี่ยติดลูกตั้งแต่ อยู่ในถุงเลยครับ แต่ว่าลูกนั้นก็ ร่วงนะครับร่วงลงไปนะครับ พัฒนาการ ให้โตไม่ได้นะครับคอยดูก่อนว่า เมื่อต้นเขาสมบูรณ์ขึ้นแล้วนะครับ ลูกนี้จะติดอยู่ได้ไหมนะครับ นะ แล้วก็มีกล้วยมาบังนะครับ ยังไม่ได้ตัดต้นกล้วยออกนะครับก็ทำให้ อาจจะได้แดดไม่เต็มร้อยนะครับ ครับอันนี้ก็สายพันธุ์หยกขาวนะครับ ผมขออภัยนะครับช่วงนี้ รกนะครับรก หยกขาวก็ออกดอกนะครับ ออกดอกแต่ยังไม่ติดผลโอ้โห โตป่าโตขึ้นมากเลยครับเนี่ย จะแข่งกับอ่า กับต้นพันธุ์แล้วครับ เดี๋ยวต้องมาตัดทิ้งนะครับ ครับพุทราเหล่านี้ก็ เดี๋ยววันนี้จะได้ขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ โดยเฉพาะหิมะขาวนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับ เพราะว่าได้เพาะตอป่าเอาไว้ นะครับ เพื่อจะไปขยายลงแปลง ลงแปลงใหญ่นะครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ